บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome รถบ้านสุดหรูที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทย Motorhome บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์สำหรับการเดินทาง แต่มันคือบ้านเคลื่อนที่ที่รวมความสะดวกสบายและความหรูหราเข้าด้วยกัน ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวและต้องการความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตกำลังหันมาให้ความสนใจกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome อย่างมากเพราะไม่เพียงแต่มีเครื่องยนต์อันทรงพลังของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เท่านั้นแต่ยังมีการออกแบบภายในที่เน้นความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ภายใน Motorhome มีห้องนั่งเล่น เตียงนอนห้องครัวห้องน้ำและระบบความบันเทิงครบครันทำให้การเดินทางไปยังทุกที่ในประเทศไทยเต็มไปด้วยความสุข บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome สามารถจอดพักริมทะเล ภูเขาหรือแม้แต่กลางเมืองใหญ่ได้โดยไม่รู้สึกขาดสิ่งอำนวยความสะดวกเลย การออกแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและวัสดุที่เลือกใช้อย่างพิถีพิถัน บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องการให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนกำลังเดินทางไปพร้อมกับความหรูหราที่เคลื่อนที่ได้ มอเตอร์โฮมรุ่นนี้มีระบบเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบควบคุมไฟฟ้าระบบความปลอดภัยแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Drive Assist และระบบนำทางที่ทันสมัยพร้อมทั้งเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานไปด้วยเดินทางไปด้วย ในประเทศไทยกระแสของรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกค้นหามากที่สุดบนโลกออนไลน์ เพราะผู้คนสนใจทั้งในด้านความสะดวกสบาย การดีไซน์และความสามารถในการเดินทางไกลโดยไม่ต้องพึ่งโรงแรม การท่องเที่ยวในสไตล์ใหม่ของคนไทยยุคนี้คือการใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ขับไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตหัวหินพัทยาหรือจังหวัดชายแดนต่างๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome สามารถตอบโจทย์ทุกเส้นทางได้หมด ภายใน บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ยังมีระบบเก็บพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ทำให้การเดินทางไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้า มีแบตเตอรี่สำรองและระบบชาร์จที่ทันสมัย อีกทั้งยังมีตู้เย็นเครื่องซักผ้าและอุปกรณ์อัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ใช้มีชีวิตที่สะดวกสบายแม้อยู่ไกลจากเมือง บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องการให้ผู้ใช้สัมผัสถึงคำว่า Freedom on Wheel อย่างแท้จริง และนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome แตกต่างจากมอเตอร์โฮมทั่วไป เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ก็ไม่แพ้ใครเพราะใช้เทคโนโลยีจากรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน สามารถขับได้ทั้งทางราบทางภูเขาและถนนลุยๆ โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพการขับขี่จึงเต็มไปด้วยความมั่นใจ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ยังมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเหนื่อยล้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome กำลังกลายเป็นความฝันของใครหลายๆ คนในประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบอิสระ เดินทางไปทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือแม้แต่ผู้เกษียณที่อยากใช้ชีวิตหลังทำงานอย่างสงบและมีความสุข บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ทุกวันนี้ในโซเชียลมีเดียมีการค้นหาคำว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google และคลิปรีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ก็กำลังกลายเป็นคอนเทนต์ไวรัล ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ช่วยให้คุณสามารถทำงานและพักผ่อนได้ในเวลาเดียวกัน ผู้ที่ทำงานออนไลน์สามารถนั่งทำงานในห้องนั่งเล่นของมอเตอร์โฮมขณะที่มองวิวภูเขาหรือทะเลไปด้วย นี่คือประสบการณ์ที่ไม่มีที่พักหรือโรงแรมใดให้ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งนักธุรกิจและนักเดินทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorhome ยังมาพร้อมกับการออกแบบที่ใช้วัสดุเก็บเสียง ทำให้ภายในเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อน